จริงๆอาชีพทำผมเนี่ยไม่ได้ตรงกับเราไม่ได้เคยคิดอยากเป็นช่างทำผมเลยปฏิญาณตนมาแบบไม่เอาเลยนะคะ
อ๋อ
มันจะมีอยู่ทรงหนึ่งอะที่เราตัดแล้วเหมือนเราไปจะไม่เป็นไงแล้วมันจะมีเพื่อนอยู่คนนึงมันตัดผมเก่งแล้วบอกว่าให้ช่วยหน่อยมันไม่ช่วยนะบอก
ไป
ทำไป ทำได้เธอทำได้ทำแล้วเรามีความรู้สึกเราน้อยใจว่าทำไมเธอใจดำจังวะทำไมเธอไม่ช่วยแก้สถานการณ์ให้ฉันในขณะที่ฉันไปไม่เป็นฉันมือใหม่อะไรเงี้ยมองย้อนกลับไปอะเราขอบคุณเขา
อ่า
เรียบร้อยทุกอย่างตอนเย็นอาจารย์บอกเธอรู้ป่ะผมเปิดโรงเรียนมาเธอเป็นลูกศิษย์คนแรกนะที่เธอเรียนเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วนะเธอสมัคร2 เดือนเธอเรียนเอาจริงเธอเรียนเดือนเดียว แล้วเธอสามารถมายืนตัดผมอ่ะได้อ่ะมันเป็นอะไรที่ Amazing มากสำหรับผมนะ
อืม
หนึ่งเดียวในเรื่องนี้ที่ผมสอนมา
อืม
เดินหน้าต่อแล้วถ้ามีเวลาไปเรียนต่ออย่าล้มเลิกนะ
โอเค
เพราะเธออ่ะผมมองแล้วอ่ะเธออาชีพเนี้ยมันเหมาะกับเธอแล้ว
พบความรู้แบบไม่มีหวงกับดร.ชวงในเยอรมัน ก่อนที่จะกลับเยอรมันนะครับผมก็นัดกับคุณพิมพ์ไว้นะครับที่จะตัดผมเดี๋ยวผมจะใช้หน้าร้านให้ดูนะครับนี่ก็เป็นหน้าร้านนะฮะก็เดี๋ยวเรามาเจอคุณพิมพ์กัน คุณพิมพ์ไม่อยู่เหรอฮะ ยังไม่มานัดไว้ 11:15 ไม่มา โอเคครับเดี๋ยวเราคุณพิมพ์ก่อน โอ้กำลังสระผมอยู่นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะไปตัดผมกับคุณพิมพ์ ตอนนี้ ได้กลิ่นที่คุ้นเคยนะรู้สึก ผ่อนคลายครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าการมาตัดผมครั้งนี้นอกจากที่จะได้เห็นกระบวนการในการตัดผมของผมแล้วเนี่ย ผมอยากจะให้ทุกๆท่านนะครับได้เรียนรู้เบื้องลึกเบื้องหลังเกี่ยวกับที่มาที่ไปของคุณพิมพ์นะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันเลยดีกว่านะครับ นี่ก็เป็นร้านที่ผมตัดเป็นประจำตอนที่อยู่ที่ระยอง ก็วันนี้มีโอกาสกลับเมืองไทยก็เลยมาตัดกับคุณพิมพ์อีกทีครับผม
แล้วอันนี้ตัดที่ไหนตัดที่โน่นเหรอคะ ตัดเอง
ตัดที่นู่นตัดที่นู่น
อ๋อตัดร้านที่โน่น
ตัดเองไม่ไหว ยากเกิน
ไม่ง่ายค่ะไม่ง่าย
คุณพิมพ์เมื่อก่อนอยู่ร้านชื่ออะไรนะครับผมจำชื่อไม่ได้
อยู่ร้านเรื่องฤทธิ์ค่ะ
ร้านเรื่องนี้
สยามสแควร์
ครับนี่เป็น
สยามสแควร์ซอย11
ไม่ใช่ช่างธรรมดานะนี่คือช่าง ที่แบบว่าวรยุทธ์สูงส่งมาจาก
สยามสแควร์ซอย11อยู่ตรงข้ามกับจุฬาเภสัช
ที่ร้านเรืองฤทธิ์เลยเนาะ
ใช่ค่ะมันเป็นโรงเรียนด้วยค่ะเป็นสถาบัน
ครับผม ผมก็เลยติดใจครับพอมาตัดที่นี่ก็เรียกว่าพออยู่ระยองก็พอเจอคุณพิมพ์ก็ไม่ไปไหนเลย
ไม่ไปไหนเลย
ไม่ไปไหนเลยไม่เคยนอกใจ
คือเอาจริงๆติดใจฝีมือหรือว่าช่างเมาส์เก่งคะ
พี่ใจฝีมือ
อันนี้ก็ดีใจนะคะที่แบบ ยังมาให้เราดูแล
อืม
เหมือนเดิมกลับมาแล้วยังมาให้เรา
ดูแลต่อ
มาใช้บริการใช่ค่ะ
ครับผม
จริงๆอาชีพทำผมเนี่ยไม่ได้ตรงกับ เรา
หมายถึงว่าจริตเราไม่ใช่
ไม่ได้เคยคิดอยากเป็นช่างทำผมเลยปฏิญาณตนมาแบบไม่เอาเลยนะคะบังเอิญ
อ๋อ อ๋อ
เมื่อสมัยก่อนตอนอยู่ระยองนี่แหละค่ะก็ชอบทำผม
อ่า
เข้าร้านทำผมโดยที่ไม่สระผมเองเลย
อ่า
มันจะมีร้านดีที่ดังๆในระยองเนาะ
อืม
อยู่ใกล้บ้าน
ครับ
ก็จะเฝ้าแบบชอบทำมากเป็นคนชอบแต่งตัว
ครับ
แล้วเวลาที่เราเห็นพฤติกรรมของพวกช่างหรือเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็มีความรู้สึกว่าเราไม่มีความสามารถทำได้หรอก
เออเพราะมันดูยากอย่างเงี้ยแหละฮะ
หนึ่งยากเราก็ต้อง เอาพูดกันง่ายๆต้องเป็นคนคุยเก่ง take care เก่ง
อืม
จ้อแจ้เป็นอะ
อืมอืม
แต่เราไม่ใช่
เออ
ถ้าถามว่านิสัยแต่ก่อนกับตอนนี้ before after
เออ
แต่ก่อนนี้ ไม่ได้คนชอบคุยอะไรมากมายอะค่ะ
อืมเป็นคน
แล้วก็การบริการคนจะไม่
อืม
ได้เป็นแบบนี้
ครับ
เพราะแต่สุดท้ายท้ายสุดก็ คือช่างที่ทำประจำเขาออก
อืม
แล้วเขาก็เหมือนมาอยากให้เราอะ แบบสนิทกันเนาะ
ครับ
อยากให้เรา เปิดให้เขาเหมือนเขาไม่ได้อยากอยู่ร้านเดิมแล้วอะไรเงี้ยเขาก็มาเล่าให้เราฟังว่า โดนเอาเปรียบบ้างไม่สบายใจอะไรเงี้ยซึ่งเรากับเจ้าของร้านก็ค่อนข้างสนิทเนาะ
ครับ
เราก็ไม่ได้อยากแต่เราก็สงสาร
อืม
บังเอิญเพื่อนเนี่ยให้เช่าตึก 4,000 ตอนนั้นนะเนาะ
ครับ
เธอจะไปทำอะไรทำเลยจังหวะคนเรานะ
อืม
ทำก็ทำอ่ะแต่ฉันทำให้แต่ว่า
อืม
ลงทุนนะเงินสดสดเลยนะเกือบล้านบาทนะ
อืมเปิดร้าน
เปิดร้านทำผมนี่แหละเปิดร้านทำผมทำตัวนวดตัวขัดตัวอย่างเงี้ยครบวงจร
อ่าฮะ
ปรากฏเขาก็บอกว่าเธอไปเรียนสิ เผื่อเขาไม่อยู่เงี้ยจะได้ดูแลแทนเขาได้เราบอกเหรอเขาส่งเราไปเรียนเรืองฤทธิ์นี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็ไปสมัครแค่เดือนเดียว
อืม
และการสมัครเดือนเดียวนั้นนะมันหมายความมันเป็น advance นะ คือเราอะต้องเป็นแล้วแต่ซึ่งเราอะไม่ได้มีความรู้ก็เขาพาไปสมัครเดือนนึงเราก็เดือนเราไม่รู้ไง
อืม อืม
อาจารย์เดินมาถามว่านี่เป็นช่างมาก่อนหรือเปล่าบอกไม่ครั้งแรก บอกแล้วทำไมพลิกหวีได้
มันอ่าอ่า
ทำไมจะพลิกไม่ได้ อ่ะอาจารย์บอก
ดูมีแววไว้
เธอมีแวว แต่ พอเราไปเรียนได้2 อาทิตย์ ไอ้ช่างอ่ะคนเนี้ย เขาย้ายกลับไปอยู่ร้านเดิมเฉยเลยทิ้งเรา ร้านฉันทำไงฉันลงทุนไปตั้งเกือบล้าน ฉันยังแพ้อะไรเลยนะอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหเราแบบ
โกรธมาก
ซีเรียส ใช่เราซีเรียสช่วงนั้นหน้ามืดเหมือนกันนะเพราะว่าอะไร ใช้เงินสด ก็ไปเล่าให้เจ้าของร้านฟังเรื่องนิดนี่เลย เขาก็เลย บอกไม่เป็นไร ก็
เรียนกับเขาต่อ
ไอเรียนยาวเรียนไม่ได้พิมมีธุรกิจทำอยู่แล้ว
อ๋อ
พิมก็จะเรียนให้จบไอ้แค่เดือนเดียวนี่แหละแต่เดือนเดียวอ่ะ มันตัดผมไม่ได้อยู่แล้วเนาะมันเวลามันไม่พอเจ้าของเลยบอกเอาอย่างนี้คือลงอีกเดือนนึง
มัน
เหมือนเขาเห็นเราแบบมีแรงบันดาลใจแล้วมีความสามารถเธอสู้เดี๋ยวฉันติวเลยเดือนนึง
ต้องสู้
อาจารย์แกก็บอกว่าอ่ะงั้นเรียนอีกเดือนนึง
อืม
ก็เดือนนึงเราเสร็จปุ๊บ ก็ถามว่าตัดได้ไหมตัดได้นะแต่ เราได้ผมไม่เป็นนะคะ
อืม
เราก็มองตรงไม่ได้ออกมากนะ เราก็มีความรู้สึกว่าเราก็ดีใจว่าเราตัดได้ แต่ถามว่าสวยไหมเราไม่รู้เนาะ
อืม
อาจารย์บอกไม่เป็นไร เมื่อไหร่ที่มีเวลาแล้วมาอัปเดต
อืม
ก็เลยกลายไปเป็นซีกับเจ้าของโรงเรียน
อืม
พอเรียนจบพิมก็กลับมา
ครับผม
ระยองเนี่ยค่ะ
อืม
กลับมาก็มาเหมือนเอาเลิกเปิดร้านอะไรให้มันเป็นทางการแกก็มานะน่ารักมาก
โอ้
แกมาจากกรุงเทพเลยค่ะมากับภรรยาแกน้องสาวแกอะไรเงี้ย
ครับ อืม
แล้วก็เพื่อนก็มา เราก็ดีใจนะว่า อย่างน้อยๆอะเนาะโอ้โหอาจารย์เรืองฤทธิ์มาร้านเราอะ
อืม
อย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บก็ วันนั้นอะที่ตัดมีลูกค้าเรายืนตัดอาจารย์แกยืนอยู่เราก็ประมาทเนาะโอ้โหอาจารย์มายืนดูอย่างเงี้ยเราก็เอาไงดีว่าอะไรเงี้ย
คือวันปฐมฤกษ์วันนั้นเนี่ยเราก็รับลูกค้าแล้วก็ตัดเลย
ตัดเลยค่ะและอาจารย์เรืองฤทธิ์แกมาไงคะแล้วแกมายืนดูเราอะเราก็โหสั่นนะตื่นเต้นนะระดับแบบโอ้โหผู้บริหารเรื่องฤทธิ์
อืม ปรมาจารย์ อืม
และอาจารย์แกเป็นอาจารย์สอนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แต่แกก็สอนนะว่า เธอเป็นคนมั่นใจอยู่แล้ว
อืม
ลุย ความมั่นใจมันจะทำให้เราอะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ไม่เป็นไร
อืม
แต่วันนั้นเราร้องไห้นะเพราะว่าอะไร บางอย่างมันยากเนาะแต่เราไม่ได้ร้องไห้ต่อหน้าลูกค้า
อืม
เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย ไหวหรือว่าอะไรเงี้ย
มันกดดันใช่ไหม
มันกดดัน
อืม
เสร็จปุ๊บมันจะมีอยู่ทรงหนึ่งอะที่เราตัดแล้วเหมือนเราไปจะไม่เป็นไง
ไป
แล้วมันจะมีเพื่อนอยู่คนนึงมันตัดผมเก่งแล้วบอกว่าให้ช่วยหน่อยมันไม่ช่วยนะบอก ทำไป ทำได้เธอทำได้ทำแล้วเรามีความรู้สึกเราน้อยใจว่าทำไมเธอใจดำจังวะ
อืม
ทำไมเธอไม่ช่วยแก้สถานการณ์ให้ฉันในขณะที่ฉันไปไม่เป็นฉันมือใหม่อะไรเงี้ย
แล้วถ้ามองย้อนกลับไป
ถ้ามองย้อนกลับไปอะเราขอบคุณเขา
อ้าว
เพราะว่าอะไรเขาฝึกไงเขาฝึกให้เราน่ะผ่านเหมือนข้ามสะพานไปให้ได้อะ
เขาฝึก
เราตื่นเต้นด้วยเราอะไรหลายๆอย่างแต่เพื่อนมันก็บอกว่าเธอทำได้
อืม อืม
นึกสิว่าเบสิกอะ เรียบร้อยทุกอย่างตอนเย็นอาจารย์บอกเธอรู้เปล่า ผมเปิดโรงเรียนมาตอนนั้นอ่ะจำไม่ได้นะว่าแกกี่ปี
อืม
เธอเป็นลูกศิษย์คนแรกนะที่เธอเรียนน่ะเบ็ดเสร็จแล้วนะเธอสมัคร2 เดือนเธอเรียนเอาจริงเธอเรียนเดือนเดียว แล้วเธอสามารถมายืนตัดผมอ่ะได้อ่ะ มันเป็นอะไรที่ Amazing มากสำหรับผมนะ
อืม
หนึ่งเดียวในเรื่องนี้ที่ผมสอนมา
อืม
เดินหน้าต่อแล้วถ้ามีเวลาไปเรียนต่ออย่าล้มเลิกนะ
โอเค
เพราะเธออ่ะผมมองแล้วอ่ะเธออาชีพเนี้ยมันเหมาะกับเธอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอาจารย์เรืองฤทธิ์ยังทำงานอยู่ไหม
อ๋อไม่ทำแล้วค่ะ
เออแกอายุเท่าไหร่แล้วฮะ
แก โอ้แก70 กว่าแล้วค่ะ
โอ้
แก70 กว่าแล้ว
เหตุการณ์ที่คุณพิมพ์เล่าเมื่อกี้ก็ต้อง20กว่าปีก่อน
อ่าใช่ค่ะ ใช่เลย
ซึ่ง ตอนนี้มัน2567น่าจะ2540 กว่า
เพราะเมื่อสมัยก่อนที่พิมพ์จะไปอยู่เรืองฤทธิ์สยามสแควร์เนี่ย
อืม
ก็คือพิมพ์เนี่ยมาเปิดที่ระยองเนี่ย3 ปีก่อนพอยังไม่ทันจะ3 ปีเราก็ปล่อยปละละเลยไงไม่ได้ไปดูอะไรเอ้ามันนึกได้มันเหลืออีกเดือนนึง เหลืออีกเดือนนึงเราก็เดินไปหาเพื่อนว่าเอ้ย
ขอต่อหน่อย
ต่อสัญญากันดีกว่าเพราะมันเหลืออีกเดือนเดียว กูว่าจะบอกมึงละ ยังไม่ได้คุยกัน อ่ะทำไมอ่ะ คือกูคงไม่ได้ให้มึงต่อหรอกอ่ะทำไมล่ะ ถ้ามึงจะต่อ15,000อ่ะมึงพูดเล่นหรือพูดจริงอ่ะถามมึงพูดเล่นหรือพูดจริงอ่ะพูดจริงๆว่ะฮะ สุดท้ายแล้วก็ เลิก
อืม
ก็ เสร็จปุ๊บเราก็ตอนนี้เราเข้ากรุงเทพแล้วอาจารย์เรืองฤทธิ์มาตาม บอกว่าตอนนี้ไปช่วยที่ร้านก่อนเพราะร้านน่ะขาดช่าง
ขาดช่าง อืมอืม
เดี๋ยวถ้าหาร้านได้ก็ค่อยกลับมาเปิด ตอนนี้ไปช่วยผมก่อน
อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจไปด้วยความช้ำใจนะเหมือนแบบไม่อยากอยู่ระยอง
อืม อืม อืม
มาถึงตรงนี้ทุกท่านคงได้ทราบที่มาที่ไปแล้วนะครับว่าคุณพิมพ์ต้องฝ่าฟันอะไรมาบ้าง จนมาเป็นคุณพิมพ์ที่เรารู้จักในทุกวันนี้ ด้วยประสบการณ์การทำงานกว่า 20 ปี ประกอบกับคุณพิมพ์ได้ผ่านการอบรมกับทาง L'Oreal และเป็นอาจารย์สอนเรื่องการดัด และทำสีผมด้วยเคมีต่างๆ ให้กับ L'Oreal จึงทำให้เธอพร้อมที่จะก้าวต่อไป และคืนกำไรสู่สังคม เรามาฟังกันดูนะครับ
เดี๋ยวพิมก็จะเริ่มกลับไปเป็น teacher อีกรอบดีมีลูกศิษย์เขาอยากเรียน
คุณครู อืมอืม
เขาอยากเรียน
ไอ ก็คือเราเปิดสอนเอง
ใช่เราเนี่ยแหละไปสอนเองแต่ไปสอนร้านลูกศิษย์เนี่ยเขาเปิดร้านทำผม
อืม เปิดสอนรังสิต โอเคฮะ
เขาก็เลยมีความรู้สึกเขาอยากเรียนด้วยแล้วเขาก็จะหากรุ๊ปเล็กๆนะไม่เยอะ เราก็รับปากว่าเราจะสอน
อืมฮึ อ๋อ
ตัดเมืองนอกกับตัดเมืองไทยอันไหนหล่อกันคุณชวง
<laughs> คนละแบบ
นะ
คือทางนู้นน่ะมันจะมีเขาเรียกพิมพ์นิยมที่เขาอยากจะทำนะมันจะ
ใช่ใช่ใช่เขามีของเขาเลย
มีของเขาอยู่ ใช่มันเหมือนกับแนวที่นู่นกับที่นี่จะต่างกัน
ใช่ใช่ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราร่วมไปกับเขาอะ เราจะไม่ได้คิดว่าเอ้ยตรงไหนดี
อืมอืม
มันเป็นสไตล์อะ
ใช่
ของเขา
นี่ครับก็ตัดเสร็จแล้วนะครับนี่ครับรอไหมฮะ <laughs> ครับก็ เขาเรียกว่าเป็นร้านประจำนะที่ผมมาตอนที่อยู่ที่เมืองไทยนะก็ถ้าเกิดว่าใครต้องการมาตัดที่นี่ก็ผมแนะนำไปอย่างสูงนะคุณพิมพ์นะเป็นช่างมีประสบการณ์แล้วก็มีความสามารถสูงนะครับใครมาตัดนี่ก็ถือว่าเป็นบุญ
ที่จบลงไปก็จะเป็นการแบ่งปันประสบการณ์ไม่เพียงแต่สายอาชีพการเป็นช่างทำผม ยังมีวิชาชีวิตต่างๆ ที่พวกเราได้เรียนรู้กับผู้หญิงที่เก่งและแกร่งคนนี้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ก็ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์หน่อยนะครับ และที่สำคัญช่วยกด subscribe แล้วเราก็พบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ บ๊ายบาย